เอาละเริ่มต่อเลย พบกับ Among Us part 3อีกแล้ว เริ่มเลย ไม่เอาดีกว่าห้องนี้คนน้อยไป ว่าวันนี้เราจะเล่น part 3ต่อ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนเงียบๆคนเดียวแล้วไม่ตื่นขึ้นพบใคร เป็นเพลงนะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีแล้ว ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีแล้ว ก็รอคนเข้าเนี่ย เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนเงียบๆคนเดียวแล้วไม่ตื่นขึ้นพบใคร โอ้ยแค่เพลง เราจะแต่งเพลงไม่เก่งเท่าไหร่ สีฟ้ายังอยู่เหรอ โอ้ yes มันรอนานใช่ย่อยเหมือนกันนั่นนี่ ห้องนี้มันรอนาน แต่จริงห้องนี้รอนานโคตรเลย ถ้าโชคดีเขาก็กดเริ่มนะนั่นน่ะห้องนี้ เยี่ยมเยี่ยมได้เล่นแล้วอ่ะ ว่ามันจะออกทำควยอะไรวะ มันชอบออกเกมอ่ะพวกเนี้ย เฮ้ย ขอสีฟ้าดิ นี่เห็นไหมสีฟ้าสีประจำตัวผม ไม่ต้องครบ10ก็สตาร์ทเลยดีกว่านะ เริ่มเลยเริ่มเลย เริ่มดี เอาแม่งคลิปกูแม่งก็ไปไม่ถึงไหนอ่ะถ้าแม่งไม่เริ่มหาอะไรตอนเนี้ย คลิปกูแม่งก็ไปไม่ถึงไหนอ่ะทำไม เรื่องมากจังวะไอ้พวกฝรั่งพวกนี้เนี่ย แม่งคลิปกูไปไม่ถึงไหนเลย กู ควรปิดคลิปได้แล้วเนี่ยกูควรปิดคลิปได้แล้ว ถ้าแม่งจะทำกันหาทำกันหาทำเหี่ยวอะไรหนาก็ไม่รู้ แม่งต้องให้อารมณ์เสียก่อนเล่นน่ะเหี้ยโคตรเหี้ยเลย ให้อารมณ์เสียก่อนเล่น เริ่มก็ไม่เริ่มสักที คือมาเจอมาหลายห้องแล้วก่อนอัดคลิปอะแม่งจะเริ่มก็ไม่เริ่มสักที แล้วก็แม่งคนก็ออกเกมพวกออกเกมขอให้แม่ง โดน ไม่เป็นฆาตกรตลอดไปอะไรเงี้ย อยากให้แม่งอดเป็นฆาตกรอ่ะ พวกที่มันออกเกมระหว่างเล่นน่ะ มันคุณยอมได้ไหมล่ะ แม่งหลายรอบแล้ว ผมก็ทำ อาจจะสงสัยใครก็ได้ สีแดงมาสงสัยใครวะ Orange เหรอ Orange Orange Vintage เขาสงสัยไอ้สีส้มเหรอ สีส้มทำไมมันไม่มีชื่อ ก็แปลกใจทำไมสีส้มมันไม่มีชื่อ สีส้มสีส้มวะ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนช่างเหอะใช่เปล่าวะ ว่าแล้วมันเป็นฆาตกรจริงด้วย ยังมันมีฆาตกรสองคน เอาภารกิจนี้ไปด้วยดีกว่า เอาเถอะ เดี๋ยวมันจะได้เจอวิชาไหมฟ้าวิชา ของสำนักบูตึง กับเคยดูเรื่องกะปิเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้การควบคุมมันฝืดๆจังวะ เอ้า โอ้แม่ง เอาบอกตามตรงการควบคุมเริ่มฝืดๆแล้วนุ้ย มันเกียร์อะไรเนี่ย กูก็อุตส่าห์ไว้ใจนะไอ้เลวเอ้ยกูอุตส่าห์ไว้ใจ แต่ยังทำภารกิจต่อไปได้ เนี่ยแหละ คนอุตส่าห์ไว้ใจนะ ไม่เป็นไร กูสแกนแม่งไม่เคยเสร็จสักทีแม่งโหวตกันอยู่อย่างเดียวอย่างเดียวโอ้ แล้วเมื่อไหร่กูจะสแกนเสร็จสักที ขออภัยสำหรับคำหยาบนะครับ part นี้หัวร้อนเยอะเกิน Dark green ก็ไปโทษคนมั่ว แต่กฎคือห้ามบอกชื่อฆาตกรนะต่อให้เราแพ้แล้วก็เถอะ ห้ามบอกชื่อฆาตกร สงสัยผิดคน ฆาตกรคือไอ้สีม่วง ผิดที่ไว้ใจแหม ว่ามันโหวตมันไปเรื่อยๆแหละ WASD โหวต สงสารไอ้เขียวจังเลยโดนโหวตมั่ว ตอนนี้อย่างแรก ผมต้องไปสแกนก่อนสแกนให้มาเสร็จเรียบร้อยเลย ถ้ารอบนี้แม่งขัดจังหวะตอนกูสแกนอีกกูออกแม่งเลย เพราะว่ามันคงไม่ขัดจังหวะนะ ชอบขัดจังหวะตอนกูสแกนน่ะตลอด แม่งอีกเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกูออกแม่งเลยเฮีย อย่างดี7 คนก็เอาวะขอให้ได้เล่นก็พอ เยี่ยม ผมจะเนียนทำเป็นไปทำภารกิจนะครับ ไปทำภารกิจกันนะครับผม สดโอ้เข้าผิดห้อง เอา what บลู เนาะ มี มันออกเกมจนผมชนะเฉย เฮ้ย ดีว่ะ พวกมันออกเกมจนผมชนะ ขอบคุณพวกมันมากๆเลยเว้ย พวกมันออกเกมเว้ยจนพวกผมชนะ โอ้โห โอ้โห ไป หนึ่งฆาตกร ในกลุ่ม4คนนี้มีฆาตกร1คน กับภารกิจ3ภารกิจ ใส่ตัวเนี้ยเป็นฆาตกรชัวร์ ไปเลสนายมาใกล้ฉัน ถ้าหนึ่งนี้มีฆาตกรคนหนึ่งก็ต้องโดนโหวตนั่นแหละ อยู่กัน3คนมันปลอดภัย โอ้ โห โอ้โห ตูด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  ไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว2ภารกิจ ดูตรงนี้หน่อยดีกว่าว่าใครเป็นใคร Electrical ห้องแอดมินอยู่1คน เฮ้ย เอ๊ะใครวะ เฮ้ยไม่ใช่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  What กูว่าแล้วนั่นมันเป็นฆาตกรไอ้ชิ้นนั่นน่ะไอ้สีนั่น ไม่เป็นไรเราชนะแล้ว ก็เบื่อละไม่มีอะไรจะเล่น ไว้แค่นี้พอแล้วกัน